พลพรรคนักปรุง
พลพรรคนักปรุงในวันนี้นะครับเราได้คัดสรร4เมนูอร่อยมาฝากคุณผู้ชมครับคอสตินี่ไก่และมะกอกเขียวของหวานสไตล์อิตาเลียนเหมาะกับงานเลี้ยงสังสรรค์รับประทานง่ายๆครับ เมนูที่ 2 ไก่ซอสมะนาวน้ำผึ้งรสชาติเข้มข้นจากมะนาวและน้ำผึ้งที่เข้ากันได้อย่างดี ต่อด้วยเมนูพาสต้าแสนง่ายที่หอมไปด้วยกลิ่นกระเทียมเนยและเครื่องเทศโอเบกับเมนูพาสต้ากุ้งซอสบัตเตอร์ชิลลี่ ปิดท้ายกับของหวานที่หลายคนอาจจะคุ้นเคยและสำหรับสูตรนี้โดดเด่นไปด้วยเนื้อสัมผัสของวอลนัทกับช็อกโกแลตชิพวอลนัทคุกกี้ ถ้าพร้อมแล้วเราเข้าครัวกันเลยครับ สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับเอาล่ะเราเริ่มต้นกันด้วยของว่างในสไตล์อิตาเลียนนะครับซึ่งเป็นของว่างที่มาในรูปแบบของขนมปังฮะผมจะทำคอสตินี่ครับซึ่งวันนี้คอสตินี่ที่ผมจะทำมีหน้าเป็นไก่ครับเราจะใช้อกไก่และอีกส่วนประกอบหนึ่งก็คือจะเป็นมะกอกเขียวอร่อยอร่อยนะฮะเริ่มต้นกันเลยแล้วกันสำหรับขนมปังเนี่ยวันนี้เราใช้บาเกตนะครับเราอยากสไลด์ให้เป็นชิ้นเล็กๆเพราะฉะนั้นอย่าสไลด์เฉียงคุณผู้ชมสไลด์ตรงๆแบบนี้ฮะ สไลด์บางๆนะครับ เอาขนมปังขึ้นมาจัดแน่นๆน้ำมันมะกอกพรมลงไปนะครับ แล้วก็เข้าอบครับผม อบผมใช้ไฟแรงนะฮะใช้200องศาดังนั้นก็คือไม่ต้องนานมากอ่ะ 3-4 นาทีก็แวะไปดูเขานิดหนึ่งไม่ให้สีเข้มเกินไปนะครับที่เหลือเราก็จะมาทำหน้าไก่นะครับไก่ผมใช้เป็นอกไก่แล้วก็ไปโพสนะครับหรือว่าไปต้มให้สุกดี ฉีกเนื้อไก่ให้เสร็จนะครับแล้วเราก็จะปรุงไก่ด้วย มายองเนสครับ พลใส่มัสตาร์ดลงไปนิดนึงส่วนตัวชอบให้มันมีรสแบบฝาดๆนิดนึงนะครับ พริกไทย เกลือ แล้วก็ค่อยใส่ไก่ลงไปครับคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน ใช้เวลาแป๊บเดียวจริงๆโอเคเสร็จละนะฮะก็พักไว้ก่อน มะกอกนะฮะก็ เขาปลูกมากในแถบเมดิเตอร์เรเนียนที่เราใช้เนี่ยมาจากสเปนนะครับต้องบอกว่าการรับประทานมะกอกเนี่ยเขาช่วยควบคุมระดับคอเลสเตอรอลเขามีวิตามินนะครับแล้วก็มีแคลเซียมด้วยเวลารับประทานมะกอกเนี่ยผมสวยกระดูกแข็งแรงผิวพรรณก็สวยนะครับใช้ประมาณ100กรัมครับผมกระปุกหนึ่งเนี่ยเนื้อเขาจะอยู่ที่ประมาณ160กรัมนะครับเราก็ใช้มากกว่าครึ่งกระปุกครับหลังจากนั้นนะฮะเราก็จะเอามะกอกใส่เครื่องบดสับครับผมปรุงด้วยเกลือพริกไทย มันจะมีรสฝาดๆเค็มๆอยู่แล้วนะครับดังนั้นเกลือเนี่ยเรียกว่าเหมือนใส่แค่ดันรสไม่ต้องใส่เยอะนะครับพลมีพาสเล่นะฮะเราก็เด็ดลงไปหน่อยสักประมาณ2ช้อนชาครับ โอเคพลปิดฝากดนิดนึง หลังจากนั้นเราอยากจะให้เขามีความเป็นครีมเป็นเพสนิดหนึ่งนะครับใส่น้ำมันมะกอกลงไปสัก3ช้อนโต๊ะก็ปั่นต่อครับ โอเคขนมปังใช้ได้แล้วครับ คนก็จะเอา ส่วนประกอบของไก่นะครับ โอเคพาสเล่นะฮะใส่ลงเป็นใบๆได้นะครับ มะกอกเขียวนะครับใส่ไปด้านบนวับ มะเขือเทศเล็กๆครับ คือนอกจากหน้าตาที่สวยแล้วนะครับ เนื้อสัมผัส มะเขือเทศเขาก็จะแบบว่าเพิ่มเลยที่มันเป็นฉ่ำเป็นน้ำเข้ามานะครับ จะต้องบอกว่า texture ของมันน่าสนใจเนื้อไก่ก็ texture หนึ่งขนมปังก็ texture หนึ่งมะกอกก็ texture หนึ่งเมื่อมาผสานเป็นคำเดียวกันต้องลองชิมครับ ผมต้องบอกว่ามันเป็นอาหารว่างที่ครบรสในคำเดียวกันและถ้าทานหลายๆคำก็สามารถอิ่มท้องได้เหมือนกันนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพร้อมเสิร์ฟจะเสิร์ฟแบบขนมปังอุ่นๆก็ได้หรือจะเสิร์ฟขนมปังที่อุณหภูมิห้องก็ได้นะครับและนี่ก็คือครอสตินี่ไก่และมะกอกเขียวครับ มาทำเมนูไก่กันบ้างนะครับเมนูไก่ตัวนี้เราจะใช้สะโพกนะครับพลจะเอามาทอดบนกระทะให้แบบว่าหนังเขากรอบๆนิดนึงแต่ทอดแบบน้ำมันน้อยๆนะครับอาจจะใช้เวลานานนิดนึงแต่รับรองว่าได้ผลที่ดีเยี่ยมครับแล้วเราก็จะทำซอสครับซอสตัวนี้จะมีรสชาติที่โดดเด่นของน้ำผึ้งและก็น้ำมะนาวนะครับเอาก่อนอื่นนะฮะพลซอยหอมนะครับหอมแดง ใส่ในกระทะครับผม พลจะใช้น้ำมันรำข้าวครับผมเพราะว่า จะเห็นว่าพลใช้น้ำมันรำข้าวมานานแล้วเพราะว่าเขามีจุดเกิดควันหรือ smoke point ที่สูงดังนั้นจึงเหมาะกับการทำอาหารทุกรูปแบบที่สำคัญนะครับมีสารโอริซานอลช่วยต้านอนุมูลอิสระครับแล้วก็ลดคอเลสเตอรอลตัวร้ายในร่างกายเราอีกด้วยนะครับเอาล่ะน้ำมันไม่ต้องเยอะมากนะฮะเสร็จปุ๊บเราก็เอามาตั้งไฟครับ ตัวน้ำซอสของผมก็จะมีกระเทียม1กลีบนะครับซอยหยาบๆไม่ต้องละเอียดมากแค่ว่าเวลาที่เราไปโขลกแล้วมันละเอียดได้ง่ายขึ้นนะฮะมีขิงครับขิงเราใช้ประมาณสัก15กรัมหั่นออกมาแบบนี้นะครับแล้วก็ใช้ช้อนขูดผิวเขาออกเสร็จแล้วนะครับซอยนิดนึงครับ ใส่ลงไปในครกครับผม ใช้ได้ละที่เหลือเราปรุงในครกเลยก็ได้ครับผมใช้มะนาว1ผลนะครับเลือกแบบ ผลใหญ่ๆน้ำเยอะๆคั้นลงไปเลยครับ ซอสหอยนางรม คนให้เข้ากันนะฮะแล้วก็น้ำผึ้งครับผม น้ำผึ้งเนี่ยเวลาที่เราไปเคี่ยวแล้วมันอาจจะทำให้ไหม้ง่ายนะฮะเพราะว่าน้ำตาลมันเยอะใช่ไหมครับสิ่งที่ผมจะทำก็คือว่าใส่น้ำลงไปเล็กน้อยครับเอาละตัวนี้ก็จะเป็นซอสนะครับทิ้งไว้ในครกแบบนี้เลยโอเคในระหว่างนี้นะครับเดี๋ยววันนี้พลจะใส่คะน้าฮ่องกงนะครับไอ้ส่วนที่มันเป็นผิวๆเนี่ยครับถ้าเรามีเวลาเราลอกออกนิดนึง หอมของเราสีค่อยๆเข้มขึ้นแล้วนะครับ ใช้ได้แล้วครับผม ยกออกจากความร้อนครับ สับมัน กลับมาดูที่กระทะของเรานะครับสิ่งที่ผมจะทำก็คือเราเอาน้ำมันนี่แหละที่เราได้จากการเจียวหอมนะครับใส่ลงไป1ช้อนโต๊ะนะครับไก่นี่ผมเอามาพักที่อุณหภูมิห้องแล้วนะครับเพราะว่าเราไม่ควรเอาไก่ลงไปทอดในลักษณะที่ว่าไก่ยังเย็นอยู่นะครับห้ามทำแบบนั้นสิ่งที่เราจะทำก็คือใส่เกลือพริกไทยเล็กน้อยครับพริกไทย คลุกเกลือพริกไทยให้ทั่วๆนะครับ เอาด้านหนังลงครับ แล้วก็ใช้ไฟอ่อนๆนะครับผม เราจะรู้ได้ไงว่าเขาสุกเห็นป่ะครับว่าสีของเขาจะแบบว่าค่อยๆขาวทึบขึ้นมานะฮะเราอยากได้หนังแบบกรอบแบบที่คาดครับ พลิกด้านเลยครับ ผมจะเอาน้ำมันออกครับน้ำมันมันเยอะไปเพราะว่ามันมีน้ำมันที่ออกจากหนังไก่นะครับเอากลับมาตั้งไฟครับทีนี้ในการกลับมาตั้งไฟของเราซอสครับผมที่เมื่อกี้เราผสมไว้อันนี้แหละครับ ใส่ลงไปเลยเคี่ยวพร้อมกับชิ้นไก่เนี่ยฮะตัวซอสเขาก็จะข้นขึ้นเราให้เขาข้นอย่างช้าๆนะครับไก่จะได้สุกดีด้วยนะครับส่วนอันนี้หม้อต้มน้ำต้มไว้ด้านหลังน้ำเดือดละ น้ำมันที่เราได้จากเจียวหอมเนี่ยนะครับ แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือ เอาส่วนของก้านลงก่อนครับ พอผ่านไปสัก ครึ่งนาที ส่วนของใบมันใช้เวลาแป๊บเดียวครับใส่ตามลงไปครับ ตักขึ้นจากน้ำเลยครับ โอ้สีสวยมากทีเดียวจัดเรียงลงไปเลย ซอสของผลข้นขึ้นแล้วครับใส่ลงไปทั้งชิ้นแบบนี้เลยครับ โอเคซอสของเรานะครับราดลงไป สุดท้ายก็อย่าลืมโรยหอมเจียวนะครับ เวลาที่ทานอาหารเนี่ยเราจะถูกสอนให้เริ่มจากของที่รสชาติอ่อนก่อนครับ สุกกำลังพอดีมากๆเนื้อไก่นะฮะ ข้างในก็จะสุกพอดีจริงๆนะครับ ซอสนิดนึง รสชาติที่ได้ก็จะเป็นแบบว่ารสของน้ำผึ้งนะฮะแล้วก็มีมะนาวอ่อนๆที่สำคัญก็จะมีกลิ่นหอมของขิงอยู่ด้วยครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเมนูนี้เรียกว่าเน้นที่โปรตีนเน้นที่ไฟเบอร์นะครับและเมนูนี้ก็มีชื่อว่าไก่ซอสมะนาวน้ำผึ้งครับ มาทำเมนูพาสต้ากันบ้างนะครับพาสต้าอันนี้เนี่ยมีส่วนประกอบหลักเป็นกุ้งนะฮะกุ้งนี่เราก็ต้องทำความสะอาดแกะเส้นด้านหลังออกก่อนนะครับพลจะทำซอสเป็นแบบรสเนยๆแล้วก็มีกระเทียมนิดๆมีพริกนะฮะเส้นพาสต้าที่พลจะใช้อันนี้ครับเป็นเส้นที่มีชื่อว่าสปาเกตตินี่ ชื่อเขาคล้ายกับสปาเกตตี้พอมีคำว่าตีนี่เข้ามาเนี่ยครับคือว่ามันจะเล็กกว่านิดหนึ่งนะฮะในการต้มเส้นเนี่ยเราก็ต้องใส่เกลือในน้ำต้มเส้นนะครับเวลาที่เราต้มน้ำต้องเดือดดีครับปล่อยเส้นลงไปนะครับ ดันเส้นลงไปครับเมนูนี้จะใช้เวลาไม่นานครับที่พลลวกเส้นเลยไม่ต้องเตรียมซอสเพราะว่าซอสพอมันเป็นกุ้งแล้วมันใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเองนะครับอ่ะเอากระทะตั้งไฟ ระหว่างนี้ก็คือพริก2เม็ดนะฮะ กระเทียม2กลีบ การที่ดีนะครับเราใส่เกลือไปนิดนึงและเกลือที่พลใช้เนี่ยเป็นเกลือทะเลนะครับเป็นเกลือจากเมดิเตอร์เรเนียนใส่ลงไปนิดนึงเวลามันมีเกลือแล้วมันจะทำให้พริกกระเทียมเนี่ยแหลกได้ง่ายขึ้นครับ แค่แหลกขึ้นนิดเดียวพอแล้วครับใช้ได้ละนะฮะในระหว่างนี้นะครับพลก็จะเอากุ้งออกมาครับ แล้วก็ สับกุ้งครับ ใช้ได้แล้วครับ กระทะนะฮะถ้าเกิดเราใส่เนยอย่างเดียวมันจะไหม้น้ำมันประมาณสักครึ่งช้อนโต๊ะแล้วค่อยใส่เนยตามลงไปครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะฮะพริกกระเทียมที่เรา เตรียมไว้ เรามีมะนาวเลมอนเราขูดผิวลงไปนิดหนึ่งนะครับ ผัดให้เข้ากันนะครับใส่เนื้อกุ้งลงไปครับผม ผัดกุ้งกับซอสเนยนะครับ ให้สุกดี พริกไทย นอกจากนั้นนะฮะเราจะใช้เครื่องเทศที่เป็นแบบว่า spice blend นะครับมีเครื่องเทศหลาย ๆ อย่างผสมกัน ตัวนี้มีชื่อว่าโอเบเขาเกิดในบัลติมอร์นะครับในวันที่แบบว่าปูเยอะมาก แล้วก็ร้านอาหารเขาอยากขายเครื่องดื่มได้เยอะ ๆ เขาเลยแจกปูให้กินฟรี คนกินไม่ไหวนะครับเพราะรู้สึกว่ากินเยอะ ๆ มันก็เอียน เขาเลยผสมเครื่องเทศที่มันเข้ากับปูมาก ๆ ขึ้นมา จึงเกิดมาเป็นโอเบนะครับ แต่พอช่วงหลังเนี่ยครับแทนที่เขาจะทานกับปูอย่างเดียวโอเบเข้ากับเนื้ออาหารทะเลได้เกือบทุกอย่างเลยครับพลใส่ลงไปประมาณครึ่งช้อนชานะฮะเยอะนิดหนึ่ง ปรุงเท่านี้ครับเท่านี้จริงๆเส้นพาสต้าของพลเดี๋ยวย้ายมาด้านหน้าได้แล้วครับ เราจะใส่นี่ครับน้ำต้มเส้นนะฮะลงไปนิดนึงอย่างนี้ครับ แล้วก็คนให้ทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็ใส่เส้นลงไปเลยครับเห็นไหมฮะ ใช้ได้แล้วครับผมปิดความร้อนเลยที่เหลือนะฮะพลก็จะจัดใส่จานครับ เมนูนี้เสิร์ฟแบบน้ำขลุกขลิกได้เลยนะครับ เพิ่มสีเขียวนิดนึงผมใช้ผัก watercress มะนาวสักชิ้นหนึ่งนะครับ ก่อนเสิร์ฟเราก็บีบน้ำมะนาวนิดนึง คลุกครับผม โอ้โห เอาละ ใส่พริกลงไปแค่2เม็ดเนี่ยยังได้รสเผ็ดเลยนะฮะ รสชาติแบบทานง่ายๆครับเราทานแล้วเรารู้สึกว่าไม่แน่นเกินไปครับเป็นอีกหนึ่งสูตรแล้วกันที่ผมแนะนำครับและนี่ก็คือพาสต้ากุ้งซอส butter chili ครับ ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานะครับผมทำช็อกโกแลตชิพคุกกี้เยอะ มากๆครับเพื่อแจกในช่วงของปีใหม่นะครับดังนั้นเนี่ยแต่ละสูตรที่ทำก็จะมีความแตกต่างกันไปก็บอกแล้วกันว่าสูตรนี้เจ๋งนะฮะเราจะใช้วอลนัทเป็นส่วนประกอบด้วยนะครับแต่ก่อนอื่นเราจะต้องเอาวอลนัทไปอบก่อนครับ ผมใช้100 กรัมนะครับผมถั่ววอลนัทนี่ประโยชน์เยอะแยะมากมายนะครับเขาบอกว่าลดความเสี่ยงในการเป็นโรคหัวใจโรคเบาหวานช่วยลดคอเลสเตอรอลนะครับลดพุงด้วยนะฮะ เอาละ100 กรัม ผมตั้งเตาอบไว้180 องศาดังนั้นก็อบอุณหภูมิเดียวกันเลยนะฮะ หลังจากที่อบเสร็จนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราจะต้องพักเขาให้เย็นลงที่อุณหภูมิห้องครับเอาเนยกับน้ำตาลไปตีเข้าด้วยกันนะครับ ใส่น้ำตาลลงไปครับใช้อย่างละเท่าๆกันนะครับทรายแดง75ทรายขาว75พอเขามีลักษณะเป็นครีมนะครับแบบนี้ใช้ได้นะฮะ ไข่สูตรนี้ใช้แค่ฟองเดียวนะฮะเพราะว่าผมทำสูตรค่อนข้างเล็กแล้วก็ตามด้วยวานิลานะฮะ1ช้อนชา ไข่กับเนยตีให้เข้ากันนะครับ วอลนัทของผมเย็นลงแล้วนะฮะเราแยกออกมาสัก25 กรัมใส่ในเครื่องบดสับนะฮะ เราก็จะเอามาป่นนะครับ ป่นเสร็จแล้วก็ใส่ลงไปรวมกับส่วนประกอบของไข่ครับแล้วก็ตีให้เข้ากันครับ ระหว่างนี้นะครับถั่วที่เหลือ เราจะสับหยาบๆครับผม นอกจากส่วนประกอบของถั่วแล้วนะฮะผมก็จะมีตัวช็อกโกแลตชิพครับผมวันนี้ผมใช้เป็นช็อกโกแลตชิพที่มีลักษณะเม็ดใหญ่นะครับ เราจะใช้อยู่ที่1ถ้วยตวงครึ่งนะครับหรือประมาณ240 กรัมครับผม ก็ตวงออกมาไว้ก่อนเลย ตัวช็อกโกแลตชิพเนี่ยนะครับความแตกต่างจากช็อกโกแลตทั่วไปก็คือว่าเขามีรูปทรงเป็นหยดน้ำและที่สำคัญก็คือว่าเขาทนความร้อนได้ดีเวลาที่เอาเข้าไปอบแล้วครับเขาก็จะมีทรงลักษณะเหมือนเดิมนะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะฮะเอาละส่วนต่อมาก็เป็นส่วนของของแห้งนะครับแป้งสาลีอเนกประสงค์เราใช้150 กรัม ผงฟูใช้3/4ช้อนชาเกลือเราใช้อยู่ที่ครึ่งช้อนชานะครับ แล้วก็มีอบเชยเศษ1/4ช้อนชาเรียกว่าแบบใส่ให้เป็นเสน่ห์บางๆคนให้ส่วนประกอบของแห้งกระจายตัวทั่วกันดี มาดูส่วนประกอบไข่ของเรานะครับตอนนี้มีลักษณะเหมือนกับบัตเตอร์ครีมอะครับ ใส่ส่วนประกอบของแห้งลงไปครับผม คนให้เข้ากันนะครับ พอเข้ากันแล้ว เราก็จะใส่ถั่วที่เราเตรียมไว้เนี่ยครับลงไป เหลือไว้นิดนึงได้นะฮะช็อกโกแลตชิพคุกกี้เช่นเดียวกันครับ คนให้ทุกอย่างเข้ากันดี ทิ้งระยะห่างนิดนึงนะครับเพื่อให้คุกกี้ขยายตัวได้ คนเอาช็อกโกแลตชิพแต่งหน้าเล็กน้อยนะครับที่เหลือ แล้วก็ถั่ววอลนัทนะครับเล็กน้อย ได้2ถาดใหญ่ๆนะครับ คนเข้าเตาอบใช้โปรแกรมพัดลมนะฮะ180 องศาอบเป็นเวลา12 นาทีครับ ทั้งครัวของผมก็หอมไปด้วยกลิ่นของวอลนัทนะครับก่อนที่เราจะยกคุกกี้ออกจากถาดอบเพื่อมาวางบนตะแกรงนะฮะ คุกกี้เขายังนุ่มอยู่เราจะต้องพักบนถาดอบประมาณสัก 2-3 นาทีนะครับและถ้าคุณผู้ชมลองสังเกตดีๆนะฮะเวลาที่เราเอาคุกกี้ออกจากถาดอบมันจะนูนๆนิดนึง หลังจากนั้นเนี่ยมันจะเหี่ยวลงเล็กน้อยเป็นรอยแบบย่นๆซึ่งเป็นธรรมชาติของเขาครับ เอาละได้เวลาที่เราจะมาชิมกันนะฮะว้าว ตัวเนื้อของเขานะครับ เขาจะมีกลิ่นหอมของวอลนัทนะครับพูดถึงตอนเสิร์ฟนะครับถ้าคุณผู้ชมลองทำชิ้นใหญ่ๆนะฮะ ก่อนเสิร์ฟเนี่ยเข้าไมโครเวฟนิดนึงให้อุ่นๆและเสิร์ฟกับไอศครีมวานิลาก็เข้ากันดีนะครับและสำหรับวันนี้นะฮะก็ขอลาคุณผู้ชมไปด้วยเมนูของหวานชิ้นเล็กๆแสนอร่อยนะครับและนี่ก็คือช็อกโกแลตชิพวอลนัทคุกกี้ครับสวัสดีครับ สำหรับเพื่อนๆชาว YouTube ที่รักในการทำอาหารเหมือนผมนะครับไม่อยากจะพลาดเมนูดีๆง่ายนิดเดียวชมจบแล้วก็กดปุ่ม subscribe เลยครับ